สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้จะพามาดูตำแหน่งฟิวส์ของรถ โตโยต้าวีโก้นะครับผม ตำแหน่งฟิวส์ในเก๋งนะครับผม ตัวนี้ฟิวส์มันจะอยู่ใต้คอพวงมาลัยนะครับผม วิธีการถอดเช็คดูฟิวส์นะครับผมก็ สามารถถอดแผ่นด้านล่างนี้ดึงออกมาตรงๆเลยนะครับผม ต่อไปเราจะมาดูตำแหน่งแรกนะครับ เป็นตำแหน่งฟิวส์เสียบนะครับผม ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับเป็นหัวฉีดนะครับ สิบห้า แอมป์นะครับผม ต่อไปตำแหน่งที่สองนะครับผม เป็นกล่องตรวจสอบครับ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับผม ต่อไปตำแหน่งที่สามนะครับ ไฟเบรกนะครับผม สิบ แอมป์นะครับผม ต่อไปตำแหน่งที่สี่นะครับผม ไฟหรี่นะครับ สิบ แอมป์นะครับผม ต่อไปตำแหน่งที่ห้านะครับผม กระจกไฟฟ้านะครับ สิบห้า แอมป์นะครับผม ต่อไปตำแหน่งที่หกนะครับผม เจ็ดจุดห้า นะครับผม สตาร์ทนะครับผม ต่อไปตำแหน่งที่เจ็ดนะครับผม แอร์นะครับ หรือ เอ ซี ซี นะครับ สิบ แอมป์นะครับผม ต่อไปตำแหน่งที่แปดนะครับ มิเตอร์ครับ เจ็ดจุดห้า แอมป์นะครับผม ต่อไปตำแหน่งที่เก้านะครับ สิบห้า แอมป์จุดบุหรี่นะครับผม ต่อไปตำแหน่งที่สิบนะครับ สวิตช์กุญแจ on นะครับ เจ็ดจุดห้า แอมป์นะครับผม ต่อไปตำแหน่งที่สิบเอ็ดนะครับ จุดระเบิด เจ็ดจุดห้า แอมป์นะครับผม ต่อไปตำแหน่งที่สิบสองนะครับผม ปัดน้ำฝนนะครับ ยี่สิบ แอมป์นะครับผม ต่อไปตำแหน่งที่สิบสามนะครับ กล่อง อี ซี ยู สิบ แอมป์นะครับผม ก็หวังว่าคลิปผมจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ